วิธีสละบาตรที่เป็นนิสสัคคีย์ สละแก่สงฆ์ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่งกราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษา นั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้า บาตรใบนี้ของดิฉันเกินกำหนดราตรีเป็นนิสสัคคีย์ดิฉันขอสละบาตรใบนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติพึงคืนบาตรที่เธอสละให้ด้วยยติ กรรมวาจาว่า แม่เจ้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า บาตรใบนี้ของภิกษุณีชื่อนี้เป็นนิสสัคคีย์เธอสละแก่สงฆ์ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วพึงคืนบาตรใบนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่คณะ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีหลายรูปห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษานั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าทั้งหลายบาตรใบนี้ของดิฉันเกินกำหนดราตรีเป็นนิสสัคคีย์ดิฉันขอสละบาตรใบนี้แก่แม่เจ้าทั้งหลายครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติพึงคืนบาตรที่เธอสละให้ด้วยกล่าวว่า แม่เจ้าทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้าบาตรใบนี้ของภิกษุณีชื่อนี้เป็นนิสสัคคีย์เธอสละแล้วแก่แม่เจ้าทั้งหลายถ้าแม่เจ้าทั้งหลาย พร้อมกันแล้วพึงคืนบาตรใบนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่บุคคล ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่ง นั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าบาตรใบนี้ของดิฉันเกินกำหนดราตรี เป็นนิสสัคคีย์ดิฉันขอสละบาตรนี้แก่แม่เจ้า ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้รับสละนั้นพึงรับอาบัติ แล้วคืนบาตรที่เธอสละให้ด้วยการกล่าวว่า ดิฉันคืนบาตรนี้ให้แก่แม่เจ้า